แล้วนะคะ เราโชคดีมากพี่น้องชาวเลียวทุกคนเราได้ทำบุญร่วมกันนะคะเราทำบุญเผื่อแล้วนะของหลวงน้ำทานี่แหละค่ะของวัดสามัคคีธรรมนี้แหละค่ะแต่เขาไปตั้งขึ้นบนภูเขาสุดยอดนู่นเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ดูด้วยนะคะดูด้วยกันนะคะ วัดสามัคคีธรรมนะคะขึ้นรถต่อไปปิดประตูรถให้คุณนาย เจ้า เจ้า เลี้ยวขวาเด้อวะสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่ วัด วิวสวยเดี๋ยวเราให้เดินดูวิวนะคะ ที่บนบริเวณวัดหลังคาของวัดสามัคคีธรรมนะคะเห็นไหมคะโบสถ์ข้างๆนะคะนี่ค่ะวัดสามัคคีธรรม อันนี้ทางเดินลงมาจากพระธาตุเมื่อกี้พระธาตุเที่ยวลาวจ้า เลยเอาบุญมาฝากนะ ขอให้ร่างกายที่เจ็บป่วยหายสบายดีนะ บุญรักษานะคะ สามัคคีธรรม วันที่สิบเอ็ดนู่นก่อนค่ะเขาทอดแต่เรามาได้เที่ยวก่อน เราก็มาเที่ยวตามวัดนี่แหละค่ะในวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี่นะคะ เราจะกลับวันที่สิบแต่วันนี้เราได้ทำบุญกฐินไปแล้วสวัสดีค่ะ ใครรับชมคะหนึ่งดวงตารับบุญด้วยกันนะคะ อยู่ที่ประเทศลาวนะคะ ดูสิคะทำอะไรกัน กำลังส่งกันแล้วเราสดไปละ ดูนี่เห็นไหมคะสวยค่ะ เขากำลังจัดงานกฐินกันนะคะดูสิคะ เราเดินลงมานะ เราขึ้นไปไหว้พระธาตุ สวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่ วัด วิวสวยเดี๋ยวเราให้เดินดูวิวนะคะ ที่บนบริเวณวัด สามัคคีธรรม วันที่สิบเอ็ดนู่นก่อนค่ะเขาทอดแต่เรามาได้เที่ยวก่อน เราก็มาเที่ยวตามวัดนี่แหละค่ะรถมาค่ะรถขึ้นบนพระธาตุนะคะดูสิคะรถเยอะเลยค่ะ รถเยอะเลยนะคะดูสิคะเห็นไหม ทางไหม นี่เราเดินข้างๆนี่มีสวนยางนะคะดูสิคะ สวนยางอันนี้เป็นพระธาตุที่ประเทศลาวนะ แต่ว่า ขณะนี้เรากำลังเดินลงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพสดๆว่าวัดเขาสวยค่ะ หอระฆังค่ะ นี่เป็นหอระฆังนะคะ นู่นเป็นโบสถ์นะคะ ข้างโบสถ์เดี๋ยวเราไปเก็บวิว สวัสดีนะคะ ดูด้วยนะคะดูด้วยกันนะคะ วัดสามัคคีธรรมนะคะของหลวงน้ำทานี่แหละค่ะของวัดสามัคคีธรรมนี้แหละค่ะแต่เขาไปตั้งขึ้นบนภูเขาสุดยอดนู่นเลยค่ะ เอาบุญด้วยกันนะคะ อ้าวคุณเดือนฉายอินทรวาวันสวัสดีค่ะวันนี้มาที่นะคะ เราโชคดีมากพี่น้องชาวเลียวทุกคนเราได้ทำบุญร่วมกันนะคะเราทำบุญเผื่อแล้วนะข้างนอก ค่ะค่ะ อ๋อยังไม่กลับหรอก นะคะเดี๋ยวขอเก็บวิว ด้านข้างตรงนี้ให้ดูหน่อยเมื่อกี้เราถ่าย วิดีโอไว้แต่นี่เราอยากให้ดูสดๆแล้วนะคะ เราโชคดีมากพี่น้องชาวเลียวทุกคนเราได้ทำบุญร่วมกันนะคะเราทำบุญเผื่อแล้วนะเห็นค่ะดูสิคะ ดูนะคะสวัสดีค่ะใครมาชมด้วยคะ หอระฆังค่ะ นี่เป็นหอระฆังนะคะ นู่นเป็นโบสถ์นะคะ ข้างโบสถ์เดี๋ยวเราไปเก็บวิว นะคะรถเรา ขับมาไกลเลยค่ะ อันนี้เป็นหอระฆังนะคะ ดูสิคะนี่เป็นหอระฆังนะ ดูสิคะทำอะไรกัน กำลังส่งกันแล้วเราสดไปละ นะ แต่ว่า ขณะนี้เรากำลังเดินลงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพสดๆว่าวัดเขาสวยข้างนอก ค่ะค่ะ อ๋อยังไม่กลับหรอก นะคะเดี๋ยวขอเก็บวิวท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ อันนี้เรา ดูหลัง เอาบุญด้วยกันนะคะ อ้าวคุณเดือนฉายอินทรวาวันสวัสดีค่ะวันนี้มาที่นะคะ ดูสิคะสดๆเลยค่ะ ดูสดๆนะคะ สดมากเลยค่ะเห็นไหมคะสวยไหม สวยนะ คุณแต๋ว
คุณแต๋วเข้ามาแล้วมันก็เจ้า
รอรับกลับที่ไหนแต๋ว ถ่ายทอดสดให้ดูนะ
โอ้เนี่ยตอนเนี้ยกำลังสนุกสนานเลยค่ะ
เออเนี่ยดู สันกับเขา แค่นี้ก่อนนะจะขึ้นรถแล้วนะแต๋ว สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่ชมหรือว่าเปิดในรถต่อไปก็ได้อะ ด้านข้างตรงนี้ให้ดูหน่อยเมื่อกี้เราถ่าย วิดีโอไว้แต่นี่เราอยากให้ดูสดๆสวยๆอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง จะกลับกันแล้วนี่ค่ะ นี่ อ้าวถ่ายทอดสดคุยกับยายแต๋วก่อน นี่ยายแต๋วยายแต๋ว ข้างบนเสร็จแล้วก็ ลงมา ข้างล่างเดี๋ยวก็จะกลับไปต่อหาวัด นี่เห็นไหมคะสวยค่ะ เขากำลังจัดงานกฐินกันนะคะดูสิคะ เราเดินลงมานะ เราขึ้นไปไหว้พระธาตุ เรามาเที่ยวลาวจ้ะ มากับมากันห้าคนขับรถมาเองค่ะ นะคะดูวิวสิคะวิว หายไปเลยมันภาพถ่ายทอดสดมันขึ้นมาแทน คิดว่าให้เราทำเราก็ทำตามมันนั่นแหละ อ้าวเผื่อเราจะได้ผ่าน เที่ยวลาวจ้า เลยเอาบุญมาฝากนะ ขอให้ร่างกายที่เจ็บป่วยหายสบายดีนะ บุญรักษานะคะ ขนาดไหนนะคะ เราเดินลงมาแล้วนะคะเห็นไหมวัดโบสถ์เขาสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเห็นธงชาติตรงประตู ทางเข้านะคะ จะมีขึ้นบนพระธาตุนู่นค่ะเห็นไหมคะเห็นพระธาตุตรงนู้นไหม เห็นไหมคะพระธาตุ อยู่ด้านหลังของเรานู่นพระธาตุเห็น สามัคคีธรรม วันที่สิบเอ็ดนู่นก่อนค่ะเขาทอดแต่เรามาได้เที่ยวก่อน เราก็มาเที่ยวตามวัดนี่แหละค่ะเขากำลังถ่ายรูปกันนะ สวยค่ะสวย เอาเลยค่ะ ข้างนอก ค่ะค่ะ อ๋อยังไม่กลับหรอก นะคะเดี๋ยวขอเก็บวิวนะคะวันนี้เราทำบุญด้วยกัน นะคะ ทำบุญที่ พระธาตุนะคะวันนี้เราทำบุญด้วยกัน นะคะ ทำบุญที่ พระธาตุของหลวงน้ำทานี่แหละค่ะของวัดสามัคคีธรรมนี้แหละค่ะแต่เขาไปตั้งขึ้นบนภูเขาสุดยอดนู่นเลยค่ะค่ะ เพราะว่าเป็นกฐินพระราชทานจาก พระมหากษัตริย์ประเทศไทยนะคะเขามา พระราชทานเอาบุญด้วยกันนะคะ อ้าวคุณเดือนฉายอินทรวาวันสวัสดีค่ะวันนี้มาที่ ด้านข้างตรงนี้ให้ดูหน่อยเมื่อกี้เรา ถ่าย วิดีโอไว้แต่นี่เราอยากให้ดูสดๆพระมหากษัตริย์ของไทยวันที่สิบเอ็ดจ้ะ
รัชกาล ที่สิบ
โชคดีจังได้ทำบุญทำบุญเผื่อแล้วนะขอให้บุญรักษานะ ให้สุขภาพแข็งแรงเห็นค่ะดูสิคะ ดูนะคะสวัสดีค่ะใครมาชมด้วยคะ หลวงน้ำทา มากันเมื่อวานแล้วค่ะ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะทางประตูทางเข้า โบสถ์นะคะดูสิคะ เห็นไหมคะ สวย รถมาค่ะรถขึ้นบนพระธาตุนะคะดูสิคะรถเยอะเลยค่ะ รถเยอะเลยนะคะดูสิคะเห็นไหม ทาง ข้างบนเสร็จแล้วก็ ลงมา ข้างล่างเดี๋ยวก็จะกลับไปต่อหาวัด พระมหากษัตริย์ของไทยวันที่สิบเอ็ดจ้ะโชคดีจังได้ทำบุญทำบุญเผื่อแล้วนะขอให้บุญรักษานะ
รัชกาล ที่สิบ
ให้สุขภาพแข็งแรงเห็นไหมคะสวยค่ะ เขากำลังจัดงานกฐินกันนะคะดูสิคะ เราเดินลงมานะ เราขึ้นไปไหว้พระธาตุ กับเขา แค่นี้ก่อนนะจะขึ้นรถแล้วนะแต๋ว สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่ชมหรือว่าเปิดในรถต่อไปก็ได้อะนะคะคุณเดือนฉาย